รถให้มี engineer ขึ้นไปบนรถคนหนึ่งนะครับช่วยซ่อมรถด้วย ขับรถใจเย็นนะครับคนขับรถใจเย็นนะครับ เดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วย สู้ๆครับทุกคนสู้ๆครับ ไปครับผม รอด้วยเดี๋ยวผมปีนก่อนขอปีนนึง ปีนแป๊บนึงปีนไม่ได้ปึ๊บโอเค ไปเลย รถเข้าโซนครับรถเข้าโซนรถเข้าโซนรถเข้าโซนครับเพื่อนรถเข้าโซน ทุกคนช่วยกันด้วยนะช่วยกันออกคำสั่งได้เลยครับช่วยกันออกคำสั่งได้เลย ซ่อมไม่อยู่ครับผมค่อยๆซ่อมไม่อยู่ผมค่อยๆซ่อมไม่อยู่
ฮอแตกฮอแตกเรียบร้อยแล้วครับฮอแตกแล้ว
โอเคโอเคครับโอเคโอเค ผมค่อยๆซ่อมไม่อยู่ผมค่อยๆซ่อมไม่อยู่เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆรถเล่นเรื่อยๆรถเล่นเรื่อยๆซ่อมไม่อยู่ โอ้ผมร่วงผมร่วงผมร่วง ใจเย็นใจเย็นรถถอยรถถอยรถถอยเปิดเขียวมันเปิดเขียว
รถเหลือทีเดียวรถเหลือทีเดียว
เข้าโซนหน่อยเข้าโซนหน่อยครับเข้าโซนให้เพื่อนหน่อยเข้าโซนให้เพื่อนหน่อยเข้าโซนให้เพื่อนหน่อย
รถแตกแล้ว
รถแตกแล้วโอเครับทราบครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร หมอเน้นหมอครับทีนี้เน้นหมอเลยถ้ารถแตกอ่ะเน้นหมอมาก่อน
เหยียบไซส์หน่อยเพื่อน
ไม่มีใครเหยียบ site เลยไม่มีใครเหยียบ site เลยหมอช่วยเพื่อนก่อน ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับ site เลยกลับ site เลยทุกคนกลับ B เลยทุกคนกลับ B เลยเราต้านไม่อยู่อ่ะ อ้าว เราถอยมาเลยพี่เราถอยมาเลยเราถอยมาเลยมันได้ฟรีมันได้ฟรี เราถอยมาเลยพี่มันได้ฟรีมันได้ฟรี รถเกิดแตกครับรถเกิดแตกรถเกิดแตก
Well, it's just a little mistake. I'm good now.
มาครับมาครับดักดักดักเข้ามาเข้ามาเข้ามาในเต็นท์เข้ามาในเต็นท์เร็ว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  กัน B ไว้ด้วยนะครับ engineer ใครอยู่ B2 อ่ะ ข้างไปกันรถถังแล้ว คนที่เล่น engineer อยู่ B2 ช่วยกันสร้างกันรถถังด้วยครับ และตอนนี้ผมขอให้มี สาย recon อยู่ในทีมหน่อยนะช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยครับ
อุ้ยเพื่อนตีไหนอ่ะอย่ากดเกิดต่อหน้าหมอสิ
โอเค โอเคโอเค ผมกำลังสร้างB2นะโอเค รถมารถมารถมาแล้ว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 
มามูลค่าสูงหน่อย
ผมส่งกองหนุนให้แล้วผมส่งกองหนุนให้แล้ว เพื่อนถ้าเกิดว่ารู้ว่ายึดโซนไม่ได้เพื่อนคนที่เล่นหมอครับใช้ smoke นะใช้ smoke ปา smoke ลงพื้นให้คนเขามองไม่เห็นเรา เวลาเราเข้าโซนเราจะเข้าง่ายหน่อย ฝั่งนู้นก็มีคนซ่อมรถนะฝั่งนู้นมีคนซ่อมรถนะขวามาแล้วครับขวามาหน้าB2หน้าB2
ตอนนั้นกูบอกให้มึงสมัคร Steam ไอ้เหี้ยแม่งเสือกมา ซื้อในรหัสกูเฉยเลยเกม ตอนนั้นมันรู้ว่า ซึ่งตอนนั้น
รถหลังรถมีคนซ่อมหลังรถมีคนซ่อมเพื่อนหลังรถมีคนซ่อม
แม่ง เหี้ยเต็มว่ะโอเคแล้วที่หายไปไหน บอลรู้ตายแพ้
ช่วยกันระเบิดรถหน่อยครับตอนเนี้ยรถเยอะ
เราปกป้องเป้าหมายสำคัญได้สำเร็จ
มาครับเพื่อนมา ช่วยกันก่อนช่วยกันก่อนช่วยกันบึ้มช่วยกันบึ้ม โอ้โห สายมาสายมา
เราเก้าสิบ
โอ้หมอน้อยมากตอนนี้
เทียบประกอบตอนหน่วยเรื่อง
เพื่อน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 เล่น engineer กันไปก่อนนะผมขอเล่นหมอก่อนเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครเล่นหมอเลย
สมัย ก่อนเทียบไม่ได้
โอ้โห ไม่มีใครเล่นหมอเลยเพื่อนตอนเนี้ยหมอน้อยมาก ผมครับ ควัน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 
ได้
ถอยเพื่อนถอยถอยหมดถอยหมด เพื่อนเพื่อนใครเล่นรถเป็นบ้างอ่ะใครเล่นรถเป็นบ้างไปเอารถมาไปเอารถมาไป
มี700 กว่าชั่วโมงเดียว
มีเขียวป่ะรถมีเขียวป่ะ
จริงไหมไม่ตีเรียสเลยถ้าวันนี้ไม่ได้เล่นก็ช่างแม่ง ลงดูเก่งมากเลยวะ ได้
รถมีเขียวไหมครับรถมีเขียวไหม
โอ้ อาร์ติแฟกบี มีแค่ตัว โอ้เป็นเยอะแยะ
ฝั่งบีฝั่งบีฝั่งบีสองไอ้ฝั่งซีสองครับฝั่งซีสองฝั่งซีสองเข้าแล้วฝั่งซีสองเข้าแล้ว
ทำไมเด็กมันไม่พอ ทุกหน่วยปกป้องเป้าหมายสำคัญ เด็กคุณสบาย
รถอยู่ด้านหลังรถอยู่ด้านหลังครับ
แต่ต้อง
ซีสองเข้ามาซีสองหน่อยเข้ามาซีสองหน่อยเพื่อน
ว่า วิ่งแป๊บนึงนะแล้วก็ตก วิ่งแป๊บนึงแล้วก็ตก
โอ้โห กันไม่อยู่เลยพี่
ไม่ได้โชว์มันไม่เหี้ยเลยนะ
ปืนแท็กต่อ
ปลดล็อกเดินแปลกมาก ที่เปิดนะ มันที่ลูกใหม่นี่ไม่ได้โชว์มันไม่เคยเหี้ยเลยนะโดนแดง เออ เล่นได้แต่มันไม่ได้เป็นอะไรเลย
เข้าหน่อยเข้าหน่อยเพื่อน ไม่อยู่เลยพี่
ที่ไม่
สวยสวยพี่สวยสวยเคลียร์ซ้ายเคลียร์ซ้ายสวยครับ กดตายเกิดเลยพี่กดตายเกิดเลย ครับครับรับทราบครับพี่
เป้าหมายสำคัญตกในมือของศัตรูแล้วโต้กลับ
แย่งรถกูไปพังเพื่ออะไรวะ ไม่ได้อยากมาสั่งหรอกกูอยากมาด่าใครแม่งแย่งรถกูวะ
ผมไม่รู้พี่คนเขาเชื่อคนโง่เขาเข้าไปอ่ะ
ไม่ใช่ผมมาจอดซ่อมข้างหลังแล้วอยู่ดีวิ่งมาเอารถไปงงเลยแล้วก็เอาไปพัง
อ๋อ ใครอ่ะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาหมายถึงว่าพี่จอดซ่อมอยู่ดีๆแล้วมีคนพังรถพี่ทิ้งอะนะ
โอ้นิสัย เออ เอารถออกไปให้เขายิงพังงงเลย
เจอสายเนียนปะเนี่ย
โอ้เจอคนเล่นนี้โห ไม่ไหวเลย
Blinding them!
C1เยอะนะพี่
รับทราบครับ ผมไล่ชุบอยู่ผมไล่ชุบอยู่ผมไล่ชุบอยู่พี่แป๊บนึงนะ โดนด้านหลังตลอดเลยอ่ะ
Come on, stay on your feet!
พี่จะเล่นรถเปล่าผมจะเรียกรถเลยงั้นน่ะ ไม่งั้นเราไม่ไหวแน่
ไม่น่าทันแล้วพี่ ต้องโยกมาC1ก่อน
เข้าซีหนึ่งไปเลยพี่เข้าซีหนึ่งไปเลย
แล้วถ้ามันเข้ามา C1เยอะเราต้องโยกไปC2
I need aid!
พี่เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนผมเรียกรถอยู่
รับทราบปล่อยยานพาหนะในจุดที่กำหนด
ผมเรียกรถให้แล้วมา
Watch out for the flash!
พี่จะโหวตคอมใหม่ก็ได้นะครับ
You saved my life! Thanks! Decoding enemy signals! Hostile detected!
เดี๋ยวผมไปซ่อมรถให้ แป๊บนึง
ผมเล่นรถป่วนให้อยู่ไปแป๊บนึงนะพี่เล่นรถป่วนให้อยู่
เหยียบไซส์หน่อยเพื่อน C1เหยียบไซส์หน่อยชั้นสองเยอะไป
มันเบิกรถนะ
เป้าหมายนี้เป็นตัวตัดสินว่าจะแพ้หรือชนะยึดมันให้ได้
ยึดเลยพี่ยึดเลยยึดเลยยึดเลยผมเล่นสองให้อยู่
ไอ้ที่แม่ไม่โทรมาเลย ไม่ติดต่อ
ผมแม่งเบิกรถบ้านเลยครับ
ต้องเรา
เบิกรถมาเยอะ
ไล่ยิงไม่ทันหรอกจริงๆวางสไปค์ก็ได้นะไล่ยิงไม่ทันวางสไปค์ก็ได้นะ มันหลายคันเกิน
นี่ขนาดอยู่อะไรนะ
รถดัน C1 พี่รถดัน C1 อ่ะ
ใครเล่น engineer โฟกัสรถด้วยนะ
ตั้งแต่
ไปเล่น engineer ช่วยผมซ่อมรถหน่อยซ่อมรถให้ผมหน่อย
ไม่ใช่พระเจ้า
ไปเลยพี่ไปเลยผมซ่อมให้
รับทราบครับ
ผมเฟดอ่ะ แรกก็รถนะรถจะมาขวาได้
โอ้ยพี่แม่งแตกวะเนี่ยรถอ่ะ
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
แม่งแตกว่ะพี่
ไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวนได้อยู่พี่สวนได้อยู่สวนได้อยู่รถคันเดียวพลิกได้อยู่
ไหวไหว
ต้องมีคนเรียกรถเสริมมาพี่
50ตัวพี่ ชิวๆไหวไหว
เป้าหมายสำคัญตกอยู่ในมือของศัตรูแล้ว
รถมาพี่รถมารถมารถมาทีหนึ่ง
ผมก็ต้องคืนกายภาพ ที่สนาม
เอารถตกเหรอพี่
ว่าเอา
สวยสวย
ไว้แม่
รถมันตกใช่ไหมครับ
โอ้โหเต็มเลยพี่ตีหนึ่งเต็มเลย
ผมเบิกรถมาแล้วนะเดี๋ยวผมเข้าไปเล่นC1ให้
กำลังไปชุบพี่รอแป๊บนึง เล่นควันเยอะพี่เล่นควันเยอะ
ผมไม่รู้นะว่ามันลงไหนอ่ะ
มันลงไหนพี่มันลงไหนพี่
ออกไซด์ก่อนนะ มันลง C1 แล้ว
ลงซีหนึ่งลงซีหนึ่งพี่
มีเกิดใหญ่ไหมใครมีเกิดใหญ่ใกล้กด
สวยครับสวย วางเกิดใหญ่เลย รถผมพยายามเคลียร์ข้างนอกอยู่นะ
เกิดไม่ทันวะเนี่ย
ผมกำลังยิงข้างในพี่ ไม่ไหว
อะไร
ไม่มีเกิดเร็วว่ะเมื่อกี้
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่